สวัสดีครับผม นะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมวันนี้ครับ วันนี้คนอ้วนนะครับผมได้ ย้ายที่ครับผมย้ายที่ย้ายที่ครับย้ายที่พาน้องภูผาครับผม ได้ ย้ายครับย้ายที่ใหม่ครับผม ว่า ในอุดรเราก็ เลาะหมดแล้วครับผมเราก็ต้องไปเลาะที่ไหนก็ยังไม่รู้นะครับผมเพราะว่า คนอ้วน ไม่ใช่ ชูเฟอร์ขับรถครับ นี่พอพาแล้วครับสุดหล่อแล้วครับอยู่บนรถนะครับนี่ ได้อยู่บนรถจะประมาณนี้ครับ มาอยู่ครับผมนี่ ไหนแล้วก็ยังไม่ทราบ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี ครับผม สวัสดีทุกท่านทุกคนนะครับผม ภูผาได้ย้ายที่ใหม่แล้วครับ หนาวมากครับนี่ก็คือสัมภาระนะครับผมสัมภาระครับ วันนี้ก็หนาวมากครับ อยู่บ้านอะไรเนาะนี่ก็ หนาวมาก อ๋อว้าว สวัสดีนะครับสวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม นี่น้องภูผานะครับ เดินทาง หนาวมากครับหนาวมากครับช่วงนี้หนาวมาก หนาวหนาวดูพ่อผมเองครับ ครับ ว่า กัน ว่ากัน เอาบ่ ครับผมว่ากันดูแลสุขภาพครับผมกับดูแลอยู่ครับผม นี่เดินทางเดินทางไป ไปแถวไปแถว ไปหา ขันเงินครับผมขันเงินใหญ่ครับผม สัญญาณไม่ค่อยค่อยดีเท่าไหร่นะครับผม ตอนนี้ขึ้นรถหนาวมากครับผมเพราะว่าคนอ้วนอยู่ข้างหลังกับภูผา ครับ ครับ ก็อยู่บนรถนะครับผมกล้องก็จะ ดิ้นก็จะสั่นนะครับ ขอโทษขออภัยด้วยนะครับผม ผิดพูดไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ก็ขอโทษขออภัยด้วยครับ สวัสดี ภูผาคนอ้วนทีมงานด้วยจ้าครับผมสวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมที่เข้ามาให้กำลังใจน้องภูผาและทีมงานของพี่อ้วนครับผม สวัสดีมากๆครับ เมื่อคืนเมื่อคืนว่าจะไลฟ์สด วัน คริสต์มาสสักหน่อยก็ไลฟ์ไม่ได้นะครับผม เพราะว่าสัญญาณไม่ดีเลยครับ ลงคลิปก็ไม่ได้ครับ ครับ ก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับผม ขอโทษด้วยครับ ลงคลิปได้เลยครับเพราะว่าเรามาอย่างนี้ก็ไม่ค่อยจะสะดวกเท่าไหร่ครับผมเพราะว่าอยู่ เขาครับ ได้แล้ว สวัสดีอาลารูปหล่อของ เอฟ ซี สู้ๆนะเป็นกำลังใจให้ นะครับคนดีครับผมขอบพระคุณมากๆครับคุณป้าแดงป้าอ้วน ครับผมคนอ้วนนี่เสียอ่านออกแต่ภาษาไทยนะครับเรื่องภาษาอังกฤษอ่านบ่ออกครับผม เพราะว่าคนอ้วน ศึกษาน้อยครับ ภาษาภาษาไทยนี่การตกแน่ครับผมอ่านบ่ค่อยเก่งครับ แต่ว่าคนคนอ้วนบ่ค่อยเก่งครับบ่เก่งเลยแหละครับผมครับพ่อโมเมครับน่าสงสารมากครับ เพราะว่าเพิ่นหนาวแห้งครับ ไปไหน ไปไหนลูกภูผาภูผา เดินทางไปที่ไหนก็ยังไม่ทราบนะครับผมถ้าถึงที่ถึงที่พักแล้วผมจะระบุให้ทราบอีกทีนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ภูผากำลังเดินทางครับภูผาภูผากำลังเดินทางครับหนาวมากหนาวมากครับน้องโมเมครับผมทีมงานครับทีมงานครับพอน้องโมเมนี่หนาวมากเลยครับภาษาอะไรภาษาอะไรก็ได้พากันเฮงๆมันๆให้โชคดีนะครับ ครับผมขอบพระคุณมากๆครับผมขอบคุณหลายๆนะครับเออเดี๋ยวเอาลังออกครับเดี๋ยวภูผาครับอยู่บนรถครับครับภูผาฮอจากประมาณนี้แหละครับผมพี่น้อง เอฟ ซี ครับภาษาอะไรก็ได้จะว่ากันจริงๆครับหนาวบ่เนาะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมหนาวบ่ครับหนาวบ่ทางพี่ก็หนาวแห้งแต่เนาะครับเนาะนี่หนาวหลายหนาวหลายครับผมเสียงลมแรงมากครับผมเพราะว่าอยู่บนรถครับลมก็แรงอยู่แล้วครับตอนนี้ก็เสริมเข้าไปอีกก็แรงมากครับผมแต่ภูผาชอบนะครับผมภูผาเนี่ยบนสูงบนสูงยกมือหน่อยเร็วบนเร็วบนสูงยกมือหน่อยเร็วภูผาเร็วยกมือหน่อยยกมือหน่อยเร็วยกมือหน่อยเออยกมือสูงเลยภูผาเร็วยกมือยกมือสุดรอครับนี่ภูผาครับบอกง่ายครับภูผานี่ไม่ใช่เด็กธรรมดานะครับผมแสนรู้ครับผมแต่ไม่รู้อนาคตจะเป็นอย่างไรนะครับผม <laughs> จุดหมายที่ไหนคนอ้วนจุดหมายก็ยังไม่รู้ครับผมผมไม่ใช่โชเฟอร์ขับรถครับผมเป็นควานช้างครับผมผมเป็นควานช้างผมเป็นคนดูแลภูผาครับแล้วก็คนขับรถนี่ก็เป็นพี่เขยผมนะครับผมภาษาอีสานกับพี่อ้ายผมนี่แหละครับผม <laughs> ได้ไหมครับ
ครับผม
พอโมเม่
<chuckles> ครับผม
ครับคำว่าภาษาไทยนี่เขาเรียกว่าอย่าง
พี่เขยครับ
พี่เขยตอนนี้รู้สึกยังไงครับนี่
รู้สึกหนาวสุด ๆ <chuckles>
<laughs> รู้สึกหนาวแห้งครับ
ก็ต้องสู้เพื่อลูกสาวที่บ้านครับผม
ครับ ครับ สู้เพื่อว่าเราก็อยู่ที่นั่นเราก็ไม่มีรายได้อะไรเนาะโมเมใช่ไหมครับ
ครับผมครับครับผม
เราก็ต้องหาให้โมเมกินด้วยครับ
ครับ ยิ่งท้องแก่ยิ่งกินเยอะ
ครับยิ่งท้องแก่ยิ่งกินเยอะครับผมที่หลาย ๆ ท่านนะครับผม อย่าลืมเข้าไปติดช่องโมเมอินเตอร์ให้ผมน้องโมเมอินเตอร์นะครับบ่หนาวบออู้หนาวคักหนาวคักครับหนาวคักหนาวเนี่ยครับผม โคราชบ่ค่อยหนาวดอกดีขึ้น ครับโคราชบ่ค่อยหนาว แต่ตอนนี้ผมก็อยู่แถวกำลังออกจากอุดรนี่แหละครับ ผมพี่น้องเอ้ยจักสิพาไปทางไหนครับแต่ยังบ่ฮู้ครับผม สวัสดีตอนเช้าจ้าสวัสดีตอนเช้าจ้าพัดอ๋อสวัสสวัสดีนะครับผมสวัสสสวัสดีสวัสสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับผม ทุกกำลังแรงใจครับผมและทุกคอมเมนต์ด้วยนะครับผมที่ให้ที่เข้ามาให้กำลังใจน้องภูผานะครับผม ผาทำอะไร
หนาวหรือเปล่า
กองกาสิดินแน่นะครับเด้อขอโทษขออภัยนะครับเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เอ้ยรถวิ่งหน้าลมก็หนาวหน่อยจ้าครับผม แต่ภูผาชอบนะครับผมควันอ้วนนี่หนาวหนาวครับ แต่ภูผาชอบครับผาชอบมากเลยครับ หน้าหนาวนี่ภูผาเล่นน้ำเฉยนะครับผม หน้าหนาวนี่ภูผาเล่นน้ำเฉยเลยครับ สวัสดีนะครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมที่เข้ามาให้กำลังใจน้องภูผาครับผม และก็ให้กำลังใจทีมงานของคุณอ้วนด้วยนะครับ เดี๋ยวจะโชว์คลิปภูผาสายย่อให้ดูนะครับผม ตอนนี้ครัวด้วนก็ได้ฝึกให้น้องภูผา ย่อเป็นแล้วนะครับผม สายย่อครับ โชคดีนะครับภูผา ครับผม ขอบคุณมากๆครับสวัสดีนะครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมทักทายจากว่าเออครับสวัสดีตอนเช้าจ้าครับผมสวัสดีตอนเช้าครับ หนาวมากหนาวมาก มาแล้ว จะยาวขึ้นขอนแก่นบ่เนาะ ยังไม่รู้ครับผมยังไม่รู้ครับผม ยังไม่รู้ครับ อย่าบังคับพาไล ไม่เชื่อก็ลองมาสัมผัสดูก็ได้ครับผมภูผานี่ หนาวอะไรครับ ครับดูบ้านครับดูบ้าน ภูผายกมือหน่อยครับ ยกบนสูง ยกมือเร็วบนสูงบนสูง บน ยกมือเร็วบนสูงบนสูงบนสูง นี่นี่บนสูงบนสูงบนสูง ยกมือหน่อยเร็วยกมือบนสูงบน นี่ครับผม ครับพาสุดรอครับ ก็ หนาวมากครับผม ครับนี่ครับสวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนนะครับผม ครับคนอ้วนเองนะครับผม ไปไหนเช้า ไปไหนไปไหน ไปไหนแต่เช้าไปไหน ไปแต่เช้าครับ <laughs> ขอโทษขอไปเลยนะครับผม หนาวมากครับผมก็หนาวมากครับ ว้า โอ้ย เดี๋ยวก็มาถอด ถอดแมสครับครับถอดแมสครับถอดแมสครับ หนาวไหมครับ ที่ ตอนนี้กำลังเพิ่งออกจากอุดรนะครับผมแถว อำเภอโนนสะอาดนะครับ เรายังไม่ทราบเลยครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ อ้วนอ้วนครับผมบางท่าน เอฟ ซี ก็ยังไม่เคยเห็น หน้าตาของอ้วนเนาะ หนาวมากครับ ขอบพระคุณนะครับที่เข้ามาให้กำลังใจน้องภูผาครับผมขอบพระคุณมากๆครับ ครับ ครับก็ สำหรับ คลิปนี้นะครับผมไลฟ์สดนี้นะครับผม บางที ก็พิมพ์ผิด บางทีก็พิมพ์ผิดไม่ค่อยขอโทษนะคะ คนอายุมากแล้วค่ะ ครับไม่เป็นไรครับผมด้วนอ่านได้เสมอครับผม หนาวมากครับ หนาวมากครับหนาวมาก ครับก็ เดี๋ยวผมจะถึงถึงที่แล้วครับผมเดี๋ยวผมแจ้งให้ทราบครั้งนะครับผม เอฟ ซี ท่านนะครับผมว่าว่าว่าถึงจุดไหนว่าอยู่ที่ไหนครับผมเดี๋ยวผมจะทำคลิปลงนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอฝากไว้เลยนะครับผมสำหรับไลฟ์สดนี้ครับผม ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับผมให้กำลังใจกับช่องพายภูผาผังผมด้วยนะครับผมกับพี่น้อง ช่องซุ้มท่าทรายของเราครับผมและ ช่องช่องสีดอขุนเงินด้วยนะครับผมครับ ฝาก กดติดตามด้วยนะครับผมกดไลค์กดแชร์นะครับผม อย่าลืมกดกริ่งแจ้งเตือนให้ ช่องพายภูผาผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ